สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยนะครับงานยุ่งๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็นะครับมีแต่งานเดิมๆไม่ไฮบริด ก็เป็น on grid off grid ก็วนๆซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็มี charger นะครับ ก็เลยไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรลงนะครับพอดีว่า วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้ซ่อมเจ้าบอร์ด MPPT 100น่าจะเป็น100 120 แอมป์หรือว่า100 แอมป์ไม่แน่ใจอ๋อตัวนี้100 แอมป์นะครับผม48ถึง96 โวลต์นะครับ100 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดที่อยู่ในเครื่องไฮบริดระบบหม้อแปลงนะครับผมมันจะอยู่ในbuilt-in อยู่ในเครื่องอีกทีนึงนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับ100 แอมป์เต็มนะครับเต็มจนล้นนะครับ เครื่องนี้มีโอกาสได้ซ่อมบอร์ด MPPT ก็เลยจะนะครับมารีวิวให้ชมกันสักหน่อยหนึ่งว่าเจ้าบอร์ด MPPT เนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ และต่อด้วยเลย ต่อในคลิปเดียวกันเลยนะครับผมจะมาบอกข้อแตกต่างระหว่างMPPT กับ ระบบชาร์จแบบ PWM มีความแตกต่างกันยังไงใช้งานแตกต่างกันยังไงนะครับผม โอเคเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นบอร์ดMPPT 100 แอมป์นะครับรับแรงดันได้ตั้งแต่ น่าจะ แรงดันราวๆ 50-60 โวลต์ไปจนถึง 190 โวลต์นะครับประมาณนั้นนะครับ ครับกระแสออกมานะครับเป็นกระแสชาร์จได้ถึง100 แอมป์นะครับผม ข้างในก็จะประกอบไปด้วยนี่ระบบตัวนี้ปัจจัยหลักนะครับเป็นแกน boost นะครับ4ลูกนะครับผม4ลูกแล้วก็ใต้นี้ก็จะเป็น IGBT อีกเพียบเลยนะครับ IGBT บวกไดโอดนะครับ IGBT 1 ตัวต่อแกน boost 1ลูกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ4ลูก ก็ IGBT ตัวใหญ่4ตัวนะครับพร้อมไดโอดกระแสสูงความถี่สูงอีก อย่างละตัวนะครับผมก็หมายความว่าแกน boost 1ตัว IGBT 1ตัวไดโอด1ตัวนะครับมันจะเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่แบบนี้นะครับใช้ IGBT ตัวเดียวต่อ1แกน boost นะครับแต่เป็น IGBT ที่กระแสสูงมากนะครับผมแรงดันก็กลางๆมันไม่ได้เป็น IGBT ที่แรงดันสูงอะไรนะครับผมก็แรงดันราวๆ 200-300 โวลต์นะครับของสเปคน่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่กระแสราวๆ100 แอมป์นะครับผม กระแสของ IGBT นะ ทีนี้นะครับนี่ก็ โดยรวมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็เป็นบอร์ด MPPT ทั่วไปแต่มีการขยายกำลังให้มากขึ้นนะครับโดยเพิ่มชุดกำลังเข้ามานะครับเพิ่มชุดเรียงกระแสนะครับ เป็น C นะครับคาปาแล้วก็ชุดรับกระแสก็เป็นรีเลย์ขนานเข้ามาปกติแล้วจะมีแค่ 2-3 ตัวนี้มีถึง 4 นะครับตัวนี้เป็น R shunt นะครับวัดกระแสนะครับอุ้ย นี่ ตัวนี้เป็น R shunt วัดกระแสชั้นที่ 1 เป็นวัดกระแสชาร์จอีกตัวหนึ่งเป็น กระแสที่จ่ายออกไปที่โหลดนะครับตัวนี้จ่ายโหลดได้ด้วยนะครับเป็น DC โหลดนะครับเอาไปใช้ทั่วไปนะครับเป็น โหลดที่เป็น DC ทั่วไปนะครับ เจ้าบอร์ด MPPT ขับด้วย controller ตัวนี้นะครับ หัวใจหลักเลยอยู่แค่นี้เองนะครับบอร์ดแค่นี้เองตัวนี้คุมทั้งหมดเลยนะครับที่เหลือก็ เป็นฮาร์ดแวร์ทั่วไปนะครับ controller อยู่แค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนบอสใหญ่นะครับเป็นเจ้านายสั่งงานให้ลูกน้องทำงานในแผนกต่างๆกันไปนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับตัวนี้มีหน้าจอนะครับลูกค้าไม่ได้ส่งหน้าจอมาด้วยแต่ผมก็มีหน้าจอสำหรับ test นะครับผม สำหรับนะครับอีกนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ใช้อินเวอร์เตอร์เครื่องรุ่นเก่า นะครับที่เป็นไฮบริดระบบหม้อแปลงแล้วมี MPPT Charger อยู่ด้านในแต่รุ่นเก่าโดยส่วนมากนะครับมันจะไม่สามารถปรับอะไรได้เยอะกระแสก็ ปรับได้ไม่ละเอียดแล้วก็ปรับแรงดันชาร์จเต็มหรือว่าแรงดัน floating charge หรือว่าแรงดันต่ำลงมาแล้วชาร์จอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยที่จะสามารถปรับได้นะครับมันไม่สามารถปรับอิสระได้นะครับใครที่มีรุ่นนั้นอยู่แล้วเกิด อยากเปลี่ยนไปใช้ระบบแบตลิเธียม เห็นบอกว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาก็เพราะว่า แรงดันที่เขาเซตมาในตัวบอร์ดนั้นน่ะ สำหรับใช้กับแบตตะกั่วกรดหรือว่าแบตเจลนะครับผมถ้าใครจะไปใช้แบตลิเธียมแรงดันมันจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับใครที่ใช้รุ่นนั้นอยู่สามารถส่งมาจูนได้นะครับผมแก้ไขซอฟต์แวร์ให้ได้นะครับแก้ไขโปรแกรมด้านในให้ได้นะครับ ใครที่มี รุ่นนั้นอยู่ส่งมาเฉพาะตัวบอร์ดได้นะครับไม่ต้องส่งมาทั้งเครื่องนะครับถอดเฉพาะบอร์ดส่งมาเลยเดี๋ยวผมแก้โปรแกรมให้ จะให้ชาร์จเต็มที่กี่โวลต์นะครับแรงดัน ถึงกี่โวลต์แล้วเริ่มชาร์จหรือว่าชาร์จที่กระแสกี่แอมป์นะครับผมสามารถเซตให้ได้นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ inbox หลังไมค์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมสามารถ ทักกันมาได้นะครับ ก็เห็นลูกค้าหลายคนอยู่นะครับว่า ชาร์จเจอร์มันไม่สามารถปรับได้นะครับ ก็ผมเซตให้ได้นะครับส่งมาเลยนะครับเฉพาะตัวบอร์ดอย่างที่บอกนะครับส่งบอร์ดมาอย่างเดียวหน้าจอหรือว่า เคสเครื่องอะไรอย่างอื่นไม่ต้องส่งมานะครับส่งบอร์ดแบบนี้มานะครับ แต่ในเครื่องพวกนั้นอาจจะไม่บอร์ดใหญ่ขนาดนี้ นะครับเป็น MPPT เหมือนกันแต่จะบอร์ดเล็กกว่านี้นะครับส่งมาได้นะครับใครอยากปรับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันดูคลิปนี้มันจะยาวแล้วนะครับผมจะทำคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปอธิบายว่า ระบบชาร์จเจอร์ PWM กับ MPPT นะครับ แตกต่างกันยังไงใช้งานกันยังไงนะครับใช้งานแตกต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยว เจอคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงขอเพียงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ